สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ One Day Vlog ของ Project and Sky in Korea วันนี้แดดแรงมาก คือแดดแรงวันแรก
วันนี้ฝนไม่ตกนะจ๊ะ
วันแรกของของทริปเลย
เมื่อวานก็มีแต่ไม่แรงเท่านี้
ใช่ เราก็จะเดินไปเรียนนะตอนเนี้ย ไปแล้ว ไปเดินก่อน
No, 확실한 답을 원해요. 친구는 아니지만 연인도 아닌 듯해. 참 헷갈려 골치 아파 이대로도 좋은 듯해. Fine. Just tell me now. 희미한 감정 속에서 내가 한 발자국을 넘어가 볼까? 솔직히 감이 안 잡혀. Just tell me 넌 같은 생각 있는지. Just tell me now, baby. 설레는 지금 이 순간 살며시 갖고 논 듯한 곳.
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราเรียนเสร็จแล้ว เรากำลังจะไปกินข้าวนะคะ ที่ชงดับ
ไปเดินเล่นกัน
ใช่ เราก็จะนั่งรถไฟไปนะคะ ตอนนี้ก็เรายืนอยู่ที่หน้าตึกเรียนของเรา วันนี้เราก็เรียนแบบว่า ก็ก็โอเคเนาะโอ้ยผมยุ่งมากไปแหละ
Tell me now, please be my boy. 희미한 감정 속에서 내가 한 발자국을 넘어가 볼까? 솔직히 감이 안 잡혀. Just tell me.
ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเดินไปเปลี่ยนขบวนรถอีกสายหนึ่ง ใช่
ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนเพราะไม่เคยลงสถานีนี้
ใช่เดี๋ยวเราก็ต้องลองไปดูก่อน
งง
<laughs> แล้วก็ไปไงต่อก็เดี๋ยวรู้นะ อันนี้ก็คือบัตรทีมันนี่นะคะ ที่ใช้เดินทางทุกอย่าง
ทุกคนเราอยากจะบอกว่าถ้าจะซื้อบัตรทรูมันนี่ให้เข้าไปซื้อที่ร้านสะดวกซื้อตรงสนามบิน มันจะได้ลายน่ารักกว่า
ใช่
เพราะเห็นของเพื่อนแล้วเอ็นดู แล้วเพื่อนผู้ชายมีอย่างแบ๊วอะ
แล้วแล้วเพื่อนบอกเอ้า this cute โอเคคิว
เพื่อนผู้ชายมีอย่างแบ๊วอะมึง
จริง ไม่จริง ๆ มันก็มีตรงตู้ไลน์อะ แต่เราไม่ได้เอาไง ตอนนี้รู้สึก advance มาก เพราะว่าเรา
วันนี้เราอยู่หัวลำโพงกันนะ
เราก็คือเราก็ดู map มาแล้วเราก็เดินมาเรื่อยๆเราก็รู้สึกว่า ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่โหมด advance เพราะว่าเราต้องเปลี่ยนสายหลายรอบแล้วก็เป็นอีกรถไฟอีกแบบนึง
ตอนนี้เราอยู่หัวลำโพงกำลังจะไปอยุธยา เหมือนมาก แต่ของเขาแค่ไฮเทคกว่า
รถไฟที่เราไปอยุธยาก็คือ ไม่ใช่รุ่นนี้เนาะโอเคทุกคนถ้าถึงไหนแล้วก็จะอัปเดตแล้วกัน ไปแล้วหิวมากตอนเนี้ย
จะถึงไหม
หิวมากเลยตอนเนี้ยจะได้กินไหมอ่ะ อันนี้คือไปเพื่อหม่าล่าเลยนะ
ไปเพื่อ เอ็น ซี พี
วันนี้นะคะ เราจะเป็น เราจะเป็นด้อมเขียว เราก็เป็นด้อมเขียวด้อมอากาเซ่ไปแล้วโอ้ยพูดอะไรเรื่อยเปื่อยบ๊ายบาย
คนไทยพูดไปเรื่อย
เจอกันที่นู่นแล้วกันนะบ๊ายบาย
Me now, baby.
สวัสดีค่ะทุกคนในที่สุดเราก็
มาถึงซองดงนะคะ
ในที่สุดเราก็มาถึงชองดำแล้วนะ ก็คือสี่สิบนาทีมั้งประมาณทั้งหมด อืม
ที่จริงก็ไม่ถึงหรอก ถ้าไม่หลงทาง
ไม่ได้หลงเราไม่ได้หลงเนาะ
หมายถึงเอ่อเราไม่ได้ไต่ตองดีๆว่าขบวนสีเหลืองนั้นมันต้องรอเป็นคิวๆเป็น
ใช่ใช่
ชานชาลาเหมือนแอร์พอร์ต
ใช่ ตอนนี้เราก็จะเดินออกไปแล้ว เราก็ต้องไปหาร้านที่เราต้องการนะคะ ไม่รู้อยู่ไหนแล้วก็ เราก็ต้องเดินไปไหนดี นี่คืออะไรอ่ะอ๋อสิบเหรอสิบคือทางทางโน้นอะใช่ไหม ใช่น่ะออกไปเก้าฝั่งโน้นค่ะ
ถูกปะเนี่ย
살며시 갖고 논 듯한 고백 서로 마음 짚어볼까.
ทุกคนตอนนี้เราก็ถึงที่ร้านอาหารแล้วนะคะ ก็คือร้านหม่าล่า
High culture
ก็คือมาไกลมากเพื่อกินหม่าล่าสุด
มันไม่ไกลหรอกมึง มันไม่ไกลหรอก
ๆเดินเยอะเดินเยอะ เดินเยอะเฉยๆ
มันไม่ไกลหรอกมึง ถ้าเรารู้ทาง
เออ โอเค หิวมากเลย รอตอนนี้รออยู่
รอบต่อไปไม่ไกลหรอก
เออ งงแล้วเหรอ ไม่แล้วสาขาแถวมออะ
คืออะไร
ก็หม่าล่าเหมือนกัน
หมาล่าไง แต่ไม่ใช่หมาล่าของพี่ฉัน
มึงไม่ต้องมาถึงตรงนี้ก็ได้ฮัลโหลค่ะ ได้กินหม่าล่าแล้วนะ
참 헷갈려 골치 아파 이대로 좋은 듯해. Fine. Just tell me.
กำลังดูสถานีอยู่
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรากินหม่าล่าเสร็จแล้วนะคะ เราก็เดินมาที่ชองดำใช่ไหม เราอยู่ชองดำใช่ไหม ชองดำ Luxury Street นะคะ เราก็มาเดินเล่นเพราะเราอิ่มมาก อิ่มแบบ อิ่ม อิ่มแบบอิ่มมาก อิ่มแบบ อิ่มอิ่มนะทุกคนนะ ตอนนี้เราก็นั่งอยู่ เพราะว่าอิ่ม แล้วเราก็เดินขึ้นเขามานะ แล้วเราก็เดี๋ยวจะไปเดินเล่นแถวนี้แหละ แล้วก็สกายกำลังหาวิธีกลับอยู่นะ เพราะว่าขามาคือเราต่อประมาณสามรอบ ก็เลยคิดว่าถ้ามีสถานีที่ใกล้ๆอะไรเงี้ย ก็จะ ก็จะได้ไม่ต้องต่อหลายรอบ
เดินไปอีกก็เป็นไอเนี้ยละ สายสีเหลืองอะ
เอ้า ด้านนี้แสงเยอะกว่าตั้งเยอะ แล้วกูวอล์กด้านนั้นทำไม นี่แหละทุกคน ชีวิตสองสาวหนึ่งวันนะคะ วันนี้ก็อยู่ที่ช่องดำ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปที่อื่นอีก เดี๋ยวพรุ่งนี้มี field trip ด้วย อาจจะถ่ายได้ไม่ได้ไม่แน่ใจ เพราะว่าเป็น exhibition ของไฮอะไรอย่างเงี้ย
ได้สิบเอ็ด
โอเคทุกคนไปแล้วนะ บ๊ายบาย สกายโบกมือ สกาย บ๊ายบาย
속마음 짚어볼까?